หลุมรัก อุ๊ยได้เพื่อนแล้ว อุ๊ย
เฮ้ยเขาได้เพชรเหมือนกันว่ะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมukeนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft LuckyBlock กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพี่ขวัญ KNcrazy ขี้หมาคนเก่านะครับผม
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีแบบน้องๆบอกว่าอยากให้แบบเล่นกับคนอื่นบ้างด้วยอ่ะเดี๋ยวคงหาคนอื่นมาเล่นบ้างดีกว่านะพี่ขวัญเขาตกกระป๋องนะ
จ้าจ้าแน่นอนแน่นอนตกกระป๋องแล้วน้องๆไม่ดูคลิปแล้ว <chuckles>
โอเคครับผมวันนี้นะเราจะมาเปิด Lucky Block Electro นั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นสายฟ้าฟาดอยู่ข้างหลังนั่นเองนะพี่ก็ไม่รู้ว่าของมันดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเรามาลองกันเลยดีกว่านะเหมือนว่าเราจะไม่เคย
ว้าว กระป๋อง
cast กันเลยนะไอ้ Lucky Block อันเนี้ยใช่ไหม
อ๋อเราไม่เคยเล่นเลยเหรอน่าจะใช่นะไม่คุ้นชื่อเลย
ใช่ใช่เหมือนจะไม่เคยเล่นเลย ใช่ใช่ก็หยิบมาเล่นนะโอเคก็มาเล่นกันเลยดีกว่าในแกปุ๊บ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 ปุ๊
ครับผม
บหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรบ้างนะ บอกรักผัวไม่ใช่
เดี๋ยวๆๆๆมีเหรอ
ไม่ทันนะดีน้องๆไม่ทันนะดีคลิปเก่าอะ
มีเหรอ
มา
เฮ้ยอะไรอะไวรัสบอกไวรัสว้ายไวรัสไวรัสอ้า
อุ้ยอุ้ยโอ้ยอ้าอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้
<laughs> แล้วโดนโอเคนะไม่โดนเขา <laughs> โอเคโดนไวรัสอ้ายโอเคเป็นไวรัสเตะไกลเลยนะ
ย โอ้ยโอ้ย โอ้
ไอ้เจ้าตัวเชื้อโร
ย โอ
คอย่ามายุ่งกับ้ฉันอย่ามายุ่งกับฉัน้อย่าโอ๊ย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 เอาไวรัสมาติดไม่นะ
ย โอ ยนี่แน่ เวลาไปกินเลย อ้า
หายโอ๊ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยาของเขาโคตรโชคดี ยาของดี อุ๊ยสวัสดีลูกแม่
ว้า
อุ๊ยอุ๊ยโอเคได้เพชรแล้วอะเพชรต้องมาโอ้
ว ใจมั น
ก็มาเหมือนกันนะครับอืม
อุ้ย destroy breakable armor in armor
ว้าย เสียงอะไรน่ะ
วู้
ว้ายยาโชคร้ายสมน้ำหน้า <laughs>
อ้า อันนี้มันยาพิษ เออ ตายดีกว่า
โดนยาพิษไว้ๆๆโดนยาพิษมาอีกแล้วไวรัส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 มาอีกแล้วโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอะอะก็รักเอะคิดถึงอะ โดนยาพิษ แต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ
ร้องเพลงเฉยยาพิษเหรอ
ฟุบอุ้ยธนูอิเล็กโทรช็อคอุ้ย
Electro Jog เฮ้ยนี่คืออะไรอะทุกคนทำไมมัน
โอ้ย เห็นอยู่นิ่งๆดิ
ไม่เพชรอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่มันยิงใกล้มากแต่มันยิงไกลไม่ได้วะอยู่นิ่งดิ
เฮ้ยอะไรคือ one up
อยู่นิ่ง
เขาเหรอให้เขาอยู่นิ่งๆเหรอ
เออไหนไง
เออ ก็ไม่เท่าไรเพราะว่าเขามียาอยู่ โอ๊ย เขาต้องตายว่ะเขาติดหนืดว่ะอ้าวแล้วเขาก็ไม่
ทีนี้อะไรอ่ะ ไวรัสการ์ด
เธอ
ฮะ
เขาได้ potion มาแล้วเขาไม่ตายอะ
ทำไงก็ไม่ตายเหรอ
ใช่เมื่อกี้เขาทับคิวแล้วเขาไม่ตาย
ก็รอเวลาหมด
3นาที
เออ
มันเดินถอยหลังอะ <laughs> เขารำคาญน่ะ
เชื่อไปได้
อะไรเนี่ย เออ
บาเรีย
ถอยหลังอ่ะ
อุ้ยบักเอมเมอรัล บักเอมเมอรัลบักอัพอัพอัพเอมเมอรัลมาลมาล อุ้ยยาอะไรอ่ะ
กระต่าย
วันอัพโพชั่น
กัดฉันสิโอ้ยได้ยาวอีกแล้ว
อย่างวะเนี่ย ดูชุบ
อุ้ย
มาดิครับเห็นจ้องจะกินผมอยู่นั่นแหละมาดิเอกตาย
โอเคโดนอันนี้เข้าไปโอเคตายแน่
อะไร
ฉันมีครีม
หวายแช่เยี่ยว
ครีม อยากลองครีมไหมล่ะอยากลองครีมไหมล่ะ
อุ้ยทาหน้าเนียนเลยอะ
<laughs> อยากลองครีม
อะไรเข้าตัวปะไม่มีมั้ง
Electro Material
อุ้ย
Electro Material น่าจะมาคราฟชุดคราฟของได้นะ
ได้สองอันนะสามอันแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
หาย
เฮ้ยเฮ้ยได้ดีล็อกดีเร็กริกโทไปครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้แล่รัวๆเลยอ่ะ
อะไรอ่ะก็แค่แล่ไม่เป็นไรหรอกเราไปชนะรอบต่อสู้ก็ได้
โอ้ยชมพู่คิดว่าจะชนะ โอ้ย
แล้ว
เฮ้ย
รัวจริงว่ะ
ทำไมมันรัวจังวะ
รัวจริงว่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
กันว่ะอันนั้นใช่อันนั้นยาโชคดีนี่
เฮ้ยโอ้ยอะไรอ่ะได้เหมือนกันอ่ะโอ้ยแบบว่าได้จนเบื่อ
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะได้3บล็อกอ่ะได้3บล็อกอ่ะ
อะไรอ่ะก็เฉยๆอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอย่าพูดอย่าดิ
ขิงกันใหญ่เลยขิงกันใหญ่เลย
โอ้ยสู้พี่ได้เถอะน้องเอ๋ย
ขิงกันใหญ่เลยทีเนี้ย
ดาบ18 damage ว่ะ cable sword
ว้าย
โอ้ยทำอะไรแล้วอ่ะอุ้ยของกระจายดีของไม่หายโกงจัด ดีนะของไม่หายอ่ะ
เขาเปิดแล้วมันก็เป็นผลแล้วมันก็ไปตกใส่หัวเธอ
โอ้ยขี้โกงว่ะ
ขอโทษทีพีมาได้นะ
โอ้ยขี้โกงว่ะพี่ขวัญเขาจงใจเอารู้อ่ะนะ
ไม่ได้จงใจไม่ได้จงใจ
เห็นไหมเขาจงใจแกล้งเว้ยเขาจงใจแกล้ง
เขาเป็นบล็อกอะ Nether Star
โอ้ย
โอ้ยได้หมวกมาจนเต็มแล้วเนี่ยเอาเสื้อมาบ้าง
บอกเพชรโอ้ย
โอ้ได้กล่องเพิ่ม โอ้โห โอ้โห
อุ้ยเป็นยาอะไรหนาวเนี่ย
ว้าย แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยหนูอยู่บนหลังคา
มาเวโบ ไหนลอง
เอ้ยโดนขังลืมอีก
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ
ติดสถานะปลาอุ้ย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 
หนึ่ง
อ่ะทีพีมานะ
เคนอยู่ไหนวะ
อู้ อู้ อู้
อยากลองยิงอ่ะ
อู้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเก็บของก่อน
เช้าอ่ะอยากยิงอ่ะ
สักครู่ดิ
ไม่
เฮ้ยแล้วฐานมันเราขุดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
มีตั้งไอรอน
ไม่ได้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 
แป๊บนึงขึ้นไปเก็บของข้างบนก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหน
เนี่ย
เอ้ยไหน
เนี่ยอ๋อเธอเหรอนี่คือเธอเหรอ
เอาคือเขาอะ <chuckles>
เออ ก็ว่าทำไมบล็อกเพชรลอย
โอ๊ย <chuckles> เขาล่องหนนะเด็
ว้า ไม่นะ
เอาแล้วทำไมมันเปิดเป็นไอเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเขาตัวเขาเต็มเลยเนี่ย ชอบมีอันนี้อะไรอ่ะหมวก
เฮ้ยรองเท้า
Electro Lucky Helmet ทับคิวก่อนไปเก็บก่อนในคีเอ็นแม่งเล่นอะไรแผงๆแล้วของหาย
<chuckles> มีแต่เธอหรือเปล่าเขาไม่ได้ลองอะไรเลยวันนี้เนี่ย
หุบปากนะจริง
อ้าวเขาตายเฉยเขาเป็นอะไรตายวะ
ๆรู้ว่าเธอทำชอบทำอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างตอนแรกยิงอะไรใส่เราไม่รู้
อย่ามาพูดอย่ามาพูดอย่ามาพูดเขาไม่ได้ยิงเขาเปิดแล้วมันได้แล้วมันก็ไปโดนเธอ
นั่นแหละผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอ่ะมันจะหมาเนาะ
เขาไม่ได้ยิงเขาไม่ได้ยิง อย่ามาใส่ร้ายผมอย่ามาใส่ร้ายผม
อุ้ย เมื่อผมได้บ่อยจังอะครับบอกออฟไดมอนด์ได้เห็นจนชินเห็นจนเบื่อหน้า
จ้าเห็นจนเบื่อหน้าเลยเหรอ เดี๋ยวรู้บอกเลย
เดี๋ยวรู้เลยนะโอ้ยเนเธอร์ซามาทำไม
เดี๋ยวรู้บอกเลย
ว้า วายไม่ดูหรอก ไม่ได้เอ็ม
Lucky Potion น่ะทุกคนเราต้องทิ้งไอ้นี่ก่อนอะ ทิ้งของที่อยู่ตรงเนี้ยมันเยอะมากเลยอะ
ฮึบโอ้ยโดนอีก แล้วสองอันติดไปได้นะ
คุณพี่
เฮ้ยมันรัวมากเลยอ่ะ ฮึบ ว้าวในที่สุดก็ได้ของที่ต้องการถึงฝั่งฝัน เฮ้ย อุ้ย redstone ไม่เอาดิว้าว
อืม
มาดิครับอุ้ยบอกเอา diamond บอก diamond สองอัน เฮ้ยไอ้นั่นมันผ่าดาบเขาหายไปแล้วเมื่อกี้เหมือนได้ดาบ นี่อะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนขนมปังแครกเกอร์ Electro Shock Projectile อยู่นิ่งๆดิ
อุ้ยแป๊บนึงได้ไหมขุดทองก่อนโอเคอ่ะ
โอ
วาย้
อ้า
อ๋อ
มือของสลับอ่ะฟ้าผ่าก็คือของสลับ
อุ้ยเพชรของเขาโอ้โห โอ้โหเคจะนับยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะศูนย์แต้มไป
<laughs> ถูนแต้มได้ไง ให้ผมนั่งขุดทั้งวันผมก็ขุดได้นะ
ศูนย์แต้มไป
<laughs> ก้อนเพชรของฉันอะก้อนเพชรของฉันอะ
เดี๋ยวขอมองด้วยสายตานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เยอะมาก อย่ามองด้วยสายตาเลยนับไม่ถ้วนเอาจริงๆป่ะ
เราเดานะ น่าจะมีสักประมาณกองหนึ่งอะ
นับไม่โหกองหนึ่งอะไรเธอดูดิมันยาวมากเลยมันเยอะมากเลยเธอดู
กองเดียวมันวางกระจายกันน่ะกระจุกหนึ่งก็ 10 อัน 10อัน
กองเดียวอะไรดู ดูดูมันไกลถึงขนาดไหนเธอดูด้วยเธอดูด้วยว่ามันไกลขนาดไหน
10 20 30 40 50 ให้100 เม็ดอะ จบไป
โอ้ย100 เมตรเหรอน้อยไป200เลยเนี่ยดูดิโคตรเยอะเลยนี่แค่ขุดแค่นี้นิดเดียวเนี่ย23
เรื่องมาก
เมตรแล้วอ่ะ
เรื่องมาก
โอ้ย
100 เม็ดก็พออะไรเยอะแยะวะ
ฮะ
100 เมตรก็พอ
ร้อยก็ร้อยนะแล้วก็ทิ้งอันนี้นะทิ้งที่ขุดไว้นะทิ้งไปแล้ว
เพื่ออะไรทิ้งที่ขุด
ก็คือหมายถึงว่าฉันขุดมาประมาณได้ประมาณ30ฉันทิ้งไปหมดแล้วก็เท่ากับ200 เม็ดนะโอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ยของสลับอีกแล้ว
โอ้ยอยากได้อ้า
<laughs> โอ้เพชรอย่างเยอะอ่ะ 200เม็ดนะทุกคน
ถ้าเราได้นะถ้าเราได้100
200มันเยอะขนาดนี้บอก100 อุ๊ย
100 เท่าเทียมดิเท่าเทียม 100
โคตรกว้างบอก100ตีปากแตกอะนะ
100
เอาทำไมเซิร์ฟมันแหลก
โอ้
มือไวนะจ๊ะเราอะ
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเธอทำอะไรเรา
ก็ไม่ได้ทำอะไรเธอเราเปิดอะไรเขาได้เปิดได้หลุม
ทำไมเขาโดน
เธอเป็นคนเปิดได้นี่เอง
ไม่ได้เปิดอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยมันอยู่กับฟ้าผ่าใส่งง
ก็ไม่เกี่ยวผมเปิดได้หลุมอ่ะผมเปิดได้หลุมอ่ะ อีหนูเดินตกหลุมสิฉลาดอีกโอ้เธออย่าทำตัวเป็นคนฉลาดได้ไหม อย่าทำตัวเป็นคนฉลาดเออ ปิด monster ให้หน่อยดิ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ปิดไม่เป็นวะ
เออหมาตายหมดแล้ว
มันปิดไงวะ
ปิดไม่เป็นอะไรล่ะก็พีทฟูไง ตกหลุมแน่นอนรัก อุ้ยได้เสื้อแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้เพชรเหมือนกันว่ะ
ใช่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 
เท่ากันแล้วเรื่องนั้นก็ถือว่าศูนย์ในเพชรนี่ถือว่าศูนย์เต็มนะครับ
ใช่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 
เธอทิ้งอันเก่าไปยังที่ขุดไว้อ่ะ
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วก็บอกว่าทิ้งไปแล้ว32อัน
เออ
เฮ้ย
ถ้าเขาขุดได้ถ้าเขาได้อีกอ่ะ
ได้อีกก็ได้ไงโอ๊ย ได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเปิดยับยับ
ว้าว
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกเพชรอีกแล้วมันได้มาเยอะจังวะ
อุ้ย
อิจฉานะครับเนี่ยเฮ้ยกางเกง เออใครไปยาใส่ผม
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ในที่สุดก็ตามแต้ม KNcrazy ทันนะครับ
จ้า
และนึกว่าจะแพ้แล้วเนี่ยผมเหลืออีก5กล่องเท่านั้น
เพิ่มเหลือ14กล่อง
เฮ้ยนี่ดาบอะไรอ่ะ Lightning คาตานะ
หลบดิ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 
เฮ้ยเขาได้เพชรอีกแล้ว
โอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ย
อย่ามาเหลี่ยมมันอ๊ะ
กล่องสุดท้ายแล้วปึ๊บ จบละเราแค่หวังว่าพี่ขวัญจะไม่ได้แบบนี้อีกนะครับ
โอ้ย
เราก็จะมีสิทธิ์ชนะละ
โอ้ย อะไรเนี่ยได้แต่ของโชคร้าย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ต้องมาขำไม่ต้องมาขำ
เฮ้ยแต่ตอนแรกเพชรเธอมันไม่มาถึงฝั่งนู้นนะเพชรที่วางอยู่บนพื้นแต่ว่าเขามีเฮ้ย
เขาได้มาแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เขาได้มาแล้วอ่ะที่เรารู้อ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เอเวอเรล200 เมตรเหรอ
เออต้อง200 เมตรอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ
ได้ ได้ได้
ได้หนึ่งสุ่มแป๊บเอาให้ดอกไม้มันทำไมวะ
ไม่ได้เพชรเขากระจายมาถึงนี่เลยนะเพชรเขาไกลเวอร์อะ2
เหลือสี่กล่องสุดท้าย
อันหรือเปล่าวะ
โอ้ย นั่นมันของเขาหรือเปล่าที่อยู่บนพื้นอ่ะ
นี่อยู่บนข้างลอยฟ้านี่ดิ
ของเธอมันอยู่ที่อยู่ข้างบนฟ้าก็เขาถึงบอกแล้วมันเยอะมาก
เฮ้ย
ไม่ใช่มันมีแค่นั้น ของเขาได้อีกเหรอ
เออ
<laughs>
โอ้ยจบแล้ว
ลูกไดมอนด์ลูกไดมอนด์
พอแล้วไม่นับแล้วเพ ยอมเพครับเพครับผมเพครับ
<laughs>
เพครับเพขัดโรยครับผม
โอ้ยเอ้ยเปิดให้ครบก่อนนะเอากล่องสุดท้ายเอากล่องสุดท้าย
มาเธออยู่ไหน
อยู่ในแมปเนี่ย creeper จะบึ้มเขาอยู่เนี่ย
โอเคมา
พร้อม
เอ้ยมาจากไหนอะ โอเคมา 3
อ้าวชุดเขาเป็น command เหรอ
2 1มาครับมาครับ มาครับ มาครับโอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันเป็นเทพเจ้าเอ้ยของสลับโอเคใช้ได้เหรอ
อันไหนอะไรของสลับไม่รู้
ไอ้ที่ยิงเมื่อกี้ของสลับใช้ได้เหรอ
เธอยังเอาอะไรมาให้เราไม่รู้เธอยังขยับตัวไม่ได้เลยเธอโกงกว่าเราอีก
<laughs> เอองั้นจะใช้ก็ใช้มา เออตีตีตีหนึ่งที
ขี้โกงที่ผายเลยคนขึ้นมาเนี่ยก็กะให้เดินอ่ะ
ก็อยากลงอยู่แต่ลงไม่ได้เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนเอาเดินขึ้นมาก่อนเอาเดินขึ้นมาอ้ายแหน
ขึ้นมาจะให้ก็เธอบอกว่าจะเดินแล้วก็ให้เดิน สักทีสักทีหมั่นไส้หมั่นไส้
แหน แหนแหนแหน แหนแหน สักทีหมั่นไส้ก็มา
เธอโกงกว่าเธอเดินไปตรงไหนก็ได้เราต้องเดินตามทางที่เธอทำไว้
ก็ใช่ไง พยายามทำทางให้อยู่ อ่ะตีดิ
อะไร
<laughs> ตีดิไม่ตีเหรอ
เฮ้ย
แหมปายาเก่งโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ทำไม
คนปายาใส่รัวๆเลย อ่า ฉันได้ชีวิตใหม่ฉันได้ชีวิตใหม่
โอ้ย
ฉันได้ชีวิตใหม่ โอ้ยของสลับอีกแล้วไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
โอ้
ไอ้อ้วน
ย
ไอ้อ้วนของสลับ ว้ายว้ายว้ายโอ้ยอีไอ้ธนูอันนี้มันทำให้สตันให้มันนิ่งนี่นะใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่เขายืนนิ่งเลยเดี๋ยวตอนนี้เดินไม่ได้
แล้วเธอทำอย่างเงี้ยเขาขึ้นยังไงอะ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บไม่รู้
มันขึ้นไม่ได้
เอาโทษที มันเป็นที่รองเท้าเขาหรือเป็นที่ไหนวะเขายังขยับไม่ได้เลยขอทีพีไปละกัน
ไหนอะ
อ่ะลงมาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยแมงมุมบ้าโอ๊ย
<giggles> นี่แน่ขยับไม่ได้ซะอีหนูโอ๊ยขยับไม่ได้เหมือนกัน ปลาใหญ่เลยนะพอ <laughs> โอ๊ย ไอ้อ้วน
อ้า
<laughs>
อ้า
แหมปลายใส่ยับยับเลยนะเราอะ โอ๊ยขยับไม่ได้โดนแช่แข็ง
ไม่ตอน ที่เธอทีพีมาเขาใช้ดาบตี
เออแล้วเธอก็ตายเองถูกไหมเพราะว่าเขามีสะท้อนเลเวล 127
โอ้โหตีที่เราหายไปครึ่งโหลดอ่ะ
<chuckles> อ่ะเธอตีเขาใหม่ดิเธอจะตายอีกไหม
เออเดี๋ยวสาวที่ตายจริงๆเธอตายด้วยนะเมื่อกี้มันตื่นดึงๆอ่ะ
<laughs> เออตื่นดึงแต่เขาไม่ตายอ่ะโทษที เออแต่เธอตายอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> โทษทีเธอตายอ่ะ <laughs> ว้ายโอเคแพ้ค่ะรอบคาบไปดิวันเนี้ย <laughs> ว้ายแพ้รอบคาบเลย
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
ครับผ มบ๊ายบาย